หนีมากเกินไป เจ้าเจ้า เจ้าภาพด้วยเจ้า หนี ไปดูหลังเกมซุปเปอร์เล็กกับ โอ้ หนีน่าเกลียด โอ้โห
โอ้ยวิ่งหนีเลยวิ่งลงไปทีบ ตายสู้ดีจริง
เจียวเจ้าเหลือเกินนะโอ้ถ้าเดินยกสี่อะไรเกิดขึ้นถ้าเดินยกสี่
ยกสี่เป็นยังไงน้องชาย
โอ้
ยกห้านี่เขาไม่โต้แล้วจริง
ถ้าเดินยกสี่นี่มีรู้
คิดว่าน่าจะผ่านครับเพราะยกห้าผมได้ทั้งยกครับ
ก็ก็ก็ใช่อยู่แต่ว่า
ได้ทั้งยก
เหมือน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 ลักษณะเขาอะ
ยกสี่ไปนิดนึงครับ
เหรอ
ยกไหนได้อีกนอกจากยกห้ายกไหนได้อีก
ไม่น่ามันน่าเกลียดเกิน
ได้ทั้งยกว่ามันก็เบียดกันมาเรื่อยๆครับ
ไม่โต้เลยยกห้านะ
ไอ้ลูกก็หนีเหลือเกิน โอ้มวยน่าเห็นใจไอ้นุ่นก็หนีสุดเลยชีวิตเลย
ไม่โต้ด้วยยกห้า
หมดยกสุดท้ายเรามั่นใจไหม
นึกว่าทำอยู่ตัวเดียว
ก็คิดว่าน่าจะผ่านครับเพราะว่า ยกสุดท้ายเพราะว่าผมผมเหมาตลอดครับเขาไม่โต้เขาไม่ออกอาวุธเลยครับอย่างเดียวครับ
แต่อย่างว่ามันไม่เมาไงยำแล้วแต่เขาไม่เมาไม่มีอาการอ่ะถ้ามีอาการนะเรียบร้อยเลย
ฝากอะไรถึงกรรมการไหม
ก็แล้วแต่ดุลพินิจกรรมการครับไม่เป็นไรครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
อ่า
ครับผม
เหรอคือคือเรามั่นใจว่าเราชกครั้งนี้เรามั่นใจว่าเราชนะ
ก็น่าจะชนะครับน่าจะผ่านครับเพราะว่าได้เยอะครับยกห้า
อ่า
ครับ
อ๋อได้เยอะมีมียกไหนที่เราได้บ้างอะ
นี่เป็นหลังเกมฮะทรงชนะครับ
ยกสี่
ยกสี่
กับซุปเปอร์เล็กนะ
ก็ได้เยอะครับสูสีแต่ว่า
เดี๋ยวไปดูเจ้าซุปเปอร์เล็กกันหน่อย
ผมคิดว่าผมได้เยอะกว่ายกสี่ครับ
ยกสี่คิดว่าได้เยอะกว่ายกสามอ่ะ
ไล่บิด
ยกสามก็เบียดกันมาสามยกตลอดครับ
อ๋อสามยกคือบีบี้บี้บี้กันมาจากยกสี่เราคิดว่าเราชนะยกห้าล่ะ
ครับผม ยกห้าคิดว่าเหมาเลยครับยกห้า
โอ้โหเอาเอา
แต่ว่าราคาไม่มาครับ
เอาละไปดูไอ้เจ้าซุปเปอร์เล็กหน่อยนะ
ครับผมนี่นี่ก็
ทีมงานทีมงานจิตเมืองนนท์นะฮะบนบนเลยบนเลยนี่ครับโอ้ยมีแตกด้วยนี่ โอ้นี่ เฮ้ยแตกด้วยดีวะ นี่ครับ นี่บางบินบางบินบาง นี่ <laughs> นี่ทีมงานนะทีมงานนี่บนเจ้าซุปเปอร์เล็กเลยนะ <laughs> นี่แตกด้วยเป็นไงซุปเปอร์เล็กวันนี้ มันทำไมอ่ะ
อย่าเป็นลม
ตัวเป็นล้มเหรอหมดเลยเหรอเขาเดินสุดๆเลยนะ อ๋อต้องเอาตัวรอดพูดง่ายๆ <laughs> นี่คือนี่คือนี่คือรอดหัวเลย แล้วก็ถือว่าร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทางออกมานะนะ ก็เลยต้องเอาตัวรอดก่อนนะโอ้ทีมงานนี่บนเลยนะ เออ
หัวใจจะวายทีมงาน
แต่ก็แจ้งเกิดได้นะ
แต่มวยเยอะอะไรมันมันเยี่ยว พูดมึง
<laughs>
มันเยี่ยวมันก็ตายไปแล้วป่านนี้
นี่เหรอทีมงานเทรนเนอร์บอลนูเลยเอาละไหนว่ามันผ่านไปแล้วเอ้ามีอะไรคุยกับแฟนมวยทางบ้านกันหน่อยไหม
มันมีแรงชกอย่างนี้เหรอ ขอบคุณทุกกำลังใจครับอันนี้แจ้งเกิดนะครับ
รอบหน้าไม่แบบนี้แล้วนะไม่คงไม่นะเออว่ากันใหม่โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม มันมันยังไงเอาตัวรอดไปก่อนนะมันมันคือคือมวยมันขาด
ต่อยใช้ไม่ได้
นะ
ต่อยใช้ไม่ได้
เออนี่เห็นไหมเทรนเนอร์เขาบอกใช้ไม่ได้เลย อ่าวันนี้มันและเจ้าภาพด้วยมันหนีอย่างนี้ไม่ได้เห็นไหม นี่เออเอาละนี่ไปถอดใคร
ออกตัวเองครับ
เออรู้นะผมรอเล่นอยู่นะนี่ไปอ่านไปช่องเจ็ดสีนะนี่บรรยากาศนะสแกนงามเข้ามานี่บรรยากาศประมาณนี้หลังเกมนะเทรนเนอร์ได้บ่นอุบเลยแต่ไม่เป็นไรละมวยมันผ่านไปแล้วนะนี่เทรนเนอร์นี่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยเทรนเนอร์